โอ้โห มี เอฟ ซี ทักทายน้องดาวด้วย น้องดาวมาเดินเล่น โอ้ดูนะครับ ฝึกมาฝึกครับ เดินเล่นแล้วก็ได้ฝึกน้องไปด้วยนะครับ ใน สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาไป <coughs> เดินเล่นกับน้องดาวกันนะครับ สักคลิปนะครับ สักแปดนาที อาจจะไม่ได้เดินจนถึงกลับบ้านนะครับ เดินพาชมเล่นนะครับ วันนี้พ่อเลินก็อาบน้ำอยู่พ่อเลินกำลัง พาน้องดาวไปเดินนะครับพ่อเลินก็ยุ่งยุ่งเรื่องอ่า ทำเรื่องเดินเรื่องสิบล้อนะครับพ่อเลินไม่ได้พาน้องเดินเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เลยพาออกเดินนะครับผม อาบน้ำหล่อๆออกเดินเล่นครับ นี่ หล่อๆๆอย่างผมแล้วใครจะทนไว้ได้ <laughs> โอ้โห บังพ่อมิดแล้วอ้วน บังพ่อหายหมดเลย <laughs> กล้องมันเฉียงไหมครับเดี๋ยวขอปรับดึงดันกล้องนิดนึง ไปครับไป เดินเล่นยามเย็นครับนี่บรรยากาศยามเย็นหน้าบ้านน้องดาวนะครับ พาดูจันเจ้าเดินเล่นบ่อยแล้ว เราจะพาไปดูน้องดาวเดินเล่นต่อนะครับ อ้าวโห บรรยากาศแบบสวยๆเลยครับ สวยๆเลยดูครับ บรรยากาศดีๆ <laughs> พ่อเลินก็จะ ขึ้นคอแล้วอ๊บ โอ้โห ขึ้นคอแล้วครับ ขึ้นคอแล้ว เราดูข้าง เราไปดูข้างหน้านะครับ ดูข้างไปก่อน เดินไปอ้วนเดินไป พาแม่แม่ชมนะ เพราะว่า แม่นานๆได้เห็นคลิป น้องดาวเดินนะครับ ส่วนมากจะเป็นคลิปน้องจันเจ้านะครับ ก็เดินจะพาน้องดาวเดินไปทางไหนโอ้วันนี้เดินขึ้นข้างบนครับ ไปจ้า <laughs> เร็ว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  เร็ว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 เดี๋ยวนี้ก็ ตั้งแต่พีพิษโลกมาเหมือนจะฟูบๆตอนนี้ก็เริ่มแน่นเปี้ยเหมือนเดิมแล้วนะครับแม่แม่ อ้วนตับเหมือนเดิมแล้ว <laughs> กลมอุดหลูดครับกลมอุดหลูดครับ ก็เรามาทำให้ยังกินโอ้ย นู่นครับก็เรา มาเดินเล่นกับพี่ดาว <laughs> โอ้ยจมไส้ <laughs> จักรยานไปป่าจมไส้เหรอ โอ้โหบรรยากาศนี่ก็เป็นสวนหย่อมนะครับหญ้าตายหมดแล้ว <laughs> เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับหญ้าสวนหย่อม สวนหย่อมหน้าบ้านน้องดาวเอง โอ้ยโอ้ยก็เรา โอ้ดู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  ดูเบื้องดากเบื้องดากครับเดินตูด ดูตูดน้องดาวครับ <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้ถ้าเดินไม่ค่อยนักเลงเหมือนจันเจ้านะจันเจ้าถ้าเดินนักเลงกว่านะครับ <laughs> ดูครับ โอ้โหดูดูดู เวลาเดิน แชบแชบเขาเดินแบบรอนะครับไม่นักเลงเหมือนจันเจ้า พี่ดาวเดินขาไม่โค้งเหมือนจันเจ้าเลยจันเจ้าเดินขาโค้งๆหน่อยนะครับแบบเดินตีขาออกกว้างๆหน่อยแบบนักเลงครับ <laughs> ดูดูครับ มาพาไปชมข้างหน้าครับ อ๋อหนอ <laughs> นี่ น้องไปก็รอเอา ซูมไม่ได้ ปึ๊บ น้องไปก็รอแต่ว่า ไปก็รอแต่ว่าดูครับดูครับ ทีนี้เราต้อง ขี่ออกหน้าทางด้านหน้าแล้ว รถหลังเยอะแล้วขี่ด้านข้างไม่ได้แล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้โหมี เอฟ ซี ทักทายน้องดาวด้วยน้องดาวมาเดินเล่นก็จะมี เอฟ ซี ทักทายนะครับ โอ้โหดูหล่อไหม หล่อมากนะครับ ทักทายแม่แม่ หล่อมากครับหล่อมากโอ้โหดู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  นี่ก็จะเป็นนี่ถึงป้ายแล้วอันนี้ก็จะเป็นตรงที่น้องดาวมาเดินพรมแดงนะครับนี่ ก็เลยน่าจะพาเข้าไปเดินเล่น ตรงเขาเดินที่น้องดาวเดินพรมแดงครับ ตะเดวตะเดว ตะเดวตะเดว แซงแล้วแซงดาวแล้ว แซงแล้ว โอ้โหหล่อมากเลย ยิ่ง ช่วงยามเย็นเนี่ยแบบย้อนแสงนิดๆเนี่ยมองไม่เห็นน้องดาวเลย ตัวดำเมี่ยมเลยนะครับ <laughs> ตัวดำปิ๊บเลย ประมาณนี้นะครับแม่แม่พาแม่แม่ชม น้องดาวเดินครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้กับ อ๋ออ๋ออ๋อพ่อเรือนจะทำอะไรเดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหฝึกฝึกครับฝึกอ้วนครับโอ้โหโอ้โห ฝึกฝึก โอ้โหปึ๊บโอ้โห โอ้ดูนะครับฝึกมาฝึกครับเดินเล่นแล้วก็ได้ฝึกน้องไปด้วยนะครับ นี่ไปครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ